ก็มาคว่ำถ้วยยางนั่นแหละครับ ก็คว่ำไว้แล้วนี่ครับนะ คว่ำไว้แล้วก็พู้นแหละครับ สิกรีดตอนตี 1 ตี 2 พู้นแหละครับ วันนี้มาคว่ำถ้วยนะครับ คว่ำเอาน้ำออกจากถ้วยนะครับ คว่ำไว้แล้วก็สิกรีดตอนพู้นแหละครับ ตอนค่ำๆ พู้นแหละครับ ก็อยู่บ้านสวนนี่แหละครับ กรีดไว้แล้วก็ฝนก็ลาดเนาะครับ ก็บ่กรีดนะครับ ก็จะมารอตอนดึกพู้นแหละครับ ถ้ามันบ่ตกนะ ถ้ามันตกแล้วก็แล้วไปนะครับ เดี๋ยวนี้มาคว่ำถ้วยไว้ซะก่อนนะครับ คว่ำเอาน้ำออก มันผัดง่ายดีตอนเฮากรีดเนาะครับ ถ้าเฮาบ่คว่ำ เวลามากรีดทั้งน้ำได้คว่ำไปพร้อม ก็บ่สะดวกสบายเนาะครับ ก็บ่เหมือนที่เราคว่ำไว้นะ น้ำยางก็ต้นออกต้นบ่นะครับ คือยางต้นนี้มันก็ออกแน่อยู่กันนะครับ เท่าที่มันออกได้นะครับ ก็อยู่บ้านสวนนี่แหละครับ เมื่อเช้านี้ก็ไปกรีดอีกแปลงหนึ่งนะครับ ทีนี้ตอนดึกก็ว่าจะมากรีดแปลงนี้แหละครับ แปลงบ้านสวนนี่แหละครับ ก็เพิ่งพักผ่อนลงมาจากบ้านสวนนี่แหละครับ ก็มาคว่ำถ้วยแล้วก็เซาเมื่อยนะครับ ก็สิรอลุ้นพู้นแหละครับ ช่วงตอนกลางคืนพู้นแหละครับ กาได้แลงนะครับ ยางต้นนี้มันก็ออกอยู่เด้ครับ ก็ได้สองถ้วยแล้วนะครับ บางต้นก็ออกน้อย บางต้นก็ออกหลายนะครับ ก็ใกล้วันนะครับ ใกล้วันที่จะได้เก็บรวมลาแล้วนะครับ เสียงรถเพื่อนเพิ่นก็ไปกรีดยางนะครับ อันนี้ก็สิรอเป็นพู้นแหละครับ ช่วงตี 1 ตี 2 นะครับ คาดว่าจะมากรีดนะ อากาศก็ร้อนอบอ้าวเนาะครับ เพราะว่ามื้อเช้านี่ก็ไปกรีดไว้แล้วแปลงหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็ว่าจะมากรีดแปลงนี้แหละครับ มาคว่ำถ้วยไว้ก่อนนั่นแหละครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ